ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายแม่ม่านนะครับเด้อนะครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้เท่าไหร่ก่อนฮะ
ร้อยสามสิบแปดสามแปดสามเก้า
ร้อยสามสิบ
สามเก้าแล้ว
เก้านะครับสามแปดสามเก้านะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดพ่อครับผมนะครับ เอาร้อยสามสิบเจ็ดพ่อครับผมนะครับ
ร้อยสามแปดเลย
ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อผู้ขายกันไปครับผมนะครับ เป็นกล้วยช่วงดีลำตัวดีนะครับลำตัวยาวครับผมนะครับ แข้งขาดี อัตลักษณ์ชัดเจน ครับผมนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนมากนะครับ เป็นกล้วยนิ่งนะครับเด้อนะครับ ผู้ยิ่งก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับผมนะครับ โอ้ย สวรรค์ท้ายครับผมนะครับ เบื้องแผ่นหลังครับผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจยักน้อยครับผมนะครับ บ่มีตำหนินะครับเด้อวิทย์ภูเขียวตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ เรื่องตำหนิขาตัวหางดอกกับบ่มีครับผมนะครับนมซีเต้าครับผมนะครับ เป็นตัวดีครับผมนะครับนะครับสำหรับราคานี้นะครับ เป็นเป็นตัวดี กล้วยช่วงดีแข้งขาดีนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจน บ่ว่าสิเป็นอุดมทัศนีกล้วยไทยเฮามาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งหน้าเขาจักหน่อยครับผมโอ้ยนะครับ เป็นกล้วยหน้าหวานครับผมนะครับ เขาขั้นซ้อนอย่างสวยนะครับ เล็บดีนะครับ ถุงข้าวขาวนะครับ อุดมทัศนีกล้วยไทยเฮามาเต็มบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับเออบักพร้าวใหญ่นะครับ ถุงเท้าขาวนะครับ เขาขั้นซ้อนปากคาบแก้วอย่างสวยนะครับ ตาแมงกะบี้จับนี่เลี้ยวมาแต่ไกลก็เห็นครับผมนะครับ พร้อมเขาท้องอยู่สี่เดือนครับผมนะครับ พร้อมท้องอยู่สี่เดือนนะครับ ท้องอยู่สี่เดือนนะครับ รับประกันท้องแล้วครับเด้อนะครับ ประกันท้องนะครับ
ท้องท้องหมดแล้ว
ตรวจท้องผ่านแล้วครับผมท้องเจ้าตะวันสายควายยักษ์โซนอำเภอภูเขียวนี่ของเสียกักครับผมนะครับ โอ้ยพอพันนะครับ ถ้าลูกของเจ้าตะวันสายออกมานี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ ท้องเจ้าตะวันสายนะครับ ผสมวันที่นะครับสิบสอง พฤศจิกาหกสี่ครับผมนะครับเมื่อคลอดวิทย์ภูเขียวก็สิบ่ได้อ่านดอกครับผมนะครับ เพราะว่าควายเฮานี่ก็อาจอาจสิบ่คลอดตามกำหนดออกก่อนหรือออกช้าเท่านั้นล่ะครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วก็อยู่ในเอกสารเฮานี่แหละครับผมนะครับ
เพื่อนพวกมึงไว้พร้อมจะได้ตัวช่องนั่นแหละ
นี่ครับผมนะครับ ใบตรวจท้องครับผมนะครับ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ ท้องได้สี่เดือนตี สี่เดือนแล้วครับผมนี่หมอระบุไว้ครับผมนะครับ ตรวจท้องผ่านครับผมนะครับ เป็นกล้วยช่วงดีนะครับ ลำตัวดี เลือกหนาครับผมนะครับ ความท้องเจ้าจรวันสายอยู่ชื่อเดือนครับผมนะครับ อ่ะนะครับถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเด้อที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ อ่ะนะครับวิทย์ภูเขียวก็ใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับกล้วยตัวนี้นะครับท้องเจ้าตะวันสายอยู่สี่เดือนนะครับ วิทย์ภูเขียว ส่วนความสูงนี่ร้อยสามเจ็ดสามแปดครับผมนะครับสามแปดสามเก้าครับผม วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่แต่วิทย์ภูเขียวประกันตีประกันต่ำๆไว้ที่ร้อยสามเจ็ดครับผมนะครับตีประกันต่ำๆพ่อ ทองเจ้าตะวันฉายอยู่สี่เดือนครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา เก้าหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับเก้าหมื่นห้าพันบาทอ่ะนะครับ สินค้าดีๆยังซี่นะครับ ควายงามๆยังซี่ก็อย่าซ่าเด้อครับเด้อนะครับถ้าซ่าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของนะครับ ผู้อื่นเอาไปก่อนอาจสิเสียดายที่หลังครับผมนะครับ สินค้าดีอีหลีครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวขอรับรองว่าตัวนี้สินค้าดีอีหลีนะครับสำหรับราคานี้ครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างไรครับผม จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ยควายช่วงดีเนาะ
ต้องดีกว่า
ผิวดีความควายเนาะ หน้าขั้นซ้อนอย่างงามเลย
ดูอย่างนาตกเขา
นิ่งพร้อมควายไหม
นิ่งนิ่งเครื่องโอ้ดี
เชี่ยง
โอ้ดีกว่า
ควายลูกสองในท้องเลยครับเด้อวิทย์ภูเขียวเริ่มแจ้งครับผมนะครับ โอ้ปากครับเจียวงามเนาะ
เรียกจับตากัน
หน้านิ่งพร้อมควายควายหน้าหวานพร้อม หู้
น้อยเลี้ยงไม่ได้ไว้กัน
เบื้องนี้พี่เจ้า